同学们好 สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนสระผสมตัว I กันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าวันนี้เราจะต้องเรียนอะไรกันบ้างสำหรับสระผสมตัว I นะคะ อยู่ในบทเรียนบทที่ 1 นะคะ ที่ อีเคอร์นะคะ หน้าที่ 8 นะคะ เดี๋ยวนักเรียนสามารถไปเปิดดูในหนังสือได้นะคะ ในหนังสือจะมี QR code ให้สแกน ลองเปิดฟังดูนะคะ มีเสียงอ่านให้ฟังด้วย ลองไปฟังกันดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ วันนี้เราจะต้องเรียนอะไรกันบ้างเริ่มที่สระผสมนะคะ ตัว I เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างคำศัพท์ให้ฟังหนึ่งตัวนะคะ คำศัพท์คำนั้นก็คือ อ้าย อ้าย ในภาษาจีนแปลว่ารักนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกันบ้าง เดี๋ยวนักเรียนจะสังเกตเห็นนะคะว่าเราซื้อจะแบ่งสีระหว่างสีแดงแล้วก็สีดำนะคะ สีแดงนะคะจะเป็นพยัญชนะในภาษาจีนนะคะ หรือที่เรียกว่าเชิงหมู่นะคะ ส่วนสีดำนะคะจะเป็นสระในภาษาจีนนะคะ หรือที่เรียกว่ายื่นหมู่นะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะสะกดให้ฟังทีละตัว ตั้งใจฟังนะคะ ปอไอ ปาย พอไอ พาย มอไอ ไม เตไอ ตาย เทไอ ทาย เนไอ นาย เลไอ ลาย เกไอ กาย เคไอ คาย เฮไอ ไฮ ค่ะ สำหรับสระผสมตัว I นะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ใจเจียน